พี่น้อง เด้อ คิดฮอด
สวัสดีจ้า สุผู้สุคน มื้อนี้เลิกงานออกกะมา รู้สึกว่าอยากกินแกงเส้นฮ้อนๆ หลังจากเฮาเตรียมอุปกรณ์แล้วแล้ว เฮาก็เริ่มจวดๆ เลยจ้า เอาใส่โครงไก่ลงไป ตีนไก่ คอไก่จ้า พู้นนะ พู้นหม้อแล้ว หม้อก็ยังน้อยๆ อยู่ ปีกไก่ก็มีจ้า แล้วก็ตามด้วยรากผักชี มีกระเทียมนำด้วยจ้า กระเทียมมาทุบๆ เอา แล้วก็ใส่หัวไชเท้าลงไปจ้า นี่ใส่ไปเลย โอ้ย ตัวหม้อเด้ หม้อก็น้อยฮัก ตามด้วยรสดีจ้า ผงชูรส น้ำตาลทราย ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว ใส่ไปเลยจ้ะ จัก 2 ทัพพี โอ้ย เค็มบ่น้อ ตามด้วยน้ำมันหอยจ้า ประมาณ 2 ทัพพีเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำกระเทียมดองจ้า ใส่ลงไปเลย ปาหนันใส่ไปประมาณกระเทียมดองกระปุกน้อย ใส่ไปเลย แล้วก็ปิดฝาเลยจ้า ตุ๋นไปเรื่อยๆ ประมาณจักชั่วโมงครึ่งหรือ 2 ชั่วโมงเลยจ้า เปิดฝาออกมา โอ้ย จะเป็นหอมห่วยๆ
เสร็จแล้วจ้า ต้มเส้น แกงเส้นของเราวันนี้นะคะ เสร็จแล้วจ้า พ่อพี่น้อง เด้อ คิดฮอด แกงเส้นบ้านเฮา บ่ได้ใส่พริกหลายเด้อ ว่าสิกินเผ็ดๆ ก็ย้านแสบท้องอีกนะ รอบนั้นก็แสบท้อง กินเผ็ดแบบว่าแสบจนแบบว่าลำไส้มันบิดเลยอะ กินตำบักหุ่งนั่นล่ะ เผ็ดๆ น่ะ แสบไส้ไปเบิด บ่ได้กินข้าวฮองท้องก่อน จ้ะ เด้อ มาเด้อ มาเด้อจ้า เด้อ มาเด้อ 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 มากินแกงเส้นนำกันจ้ะ
สมอยากอยู่จ้า เฮ็ดเองก็แซ่บเองละเนาะ ไก่ก็เปื่อย โอ้ย สมอยากอีหลีจ้ะ แซ่บพร้อม พู้นแล้ว ไปจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณที่กดติดตามจ้า